หมู่บ้านเห็นไข่หลายๆ พี่น้องครับ
บัดนี้ก็พ้อ
ครับ ตอนนี้ก็แม่น้องขวัญก็เริ่มเห็นแล้วเด้อพี่น้องครับ เป็นไข่เห็ดระโงกขาวเนาะแม่น้องขวัญ ครับ ปุ้น
สี่ไข่เด้อ
สี่ไข่ห้าไข่พี่น้อง มาลุ้นนำกันครับผม งามๆ เลย โอ้ นี่แหละ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเด้อพี่น้องครับ เห็ดระโงกเริ่มแล้ว ถ้าเห็นไข่แสดงว่ากำลังเนาะแม่น้องขวัญ ปุ้นครับ อีกสามครับผม โอ้ ขาวๆ เลย สวยๆ งามๆ ครับ
ก็สิเกลี่ยขี้ดินแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ
ครับ มอมๆ แมมๆ แหน่ไปหน่อย ฝนเพิ่นตกเนาะ
เพราะว่ามื้อคืนฝนก็
เนี่ย
รินลงมา
ฝนรินบ่ตื่น ไปลุ้นนำแม่น้องขวัญต่อพี่น้องครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะ สิหมานส่ำใดมื้อนี้ ไป เอา แล่นอีกแล้วพี่น้อง ต้องมีหยังล่ะกันแม่น้องขวัญแล่น <laughs> จะไข่พี่น้อง อู้ หลายไข่
สองไข่
นั่นนั่น เอาพี่น้อง โอ้ เกิดออกโพดเลยพี่น้อง เอาพูดนะ พูดนะ หุ่น หุ่น โอ้ หลายไข่
ดอกจูมทางเนาะ
เนี่ย เอาแม่น้องขวัญลุยเลย เอาทางไหนก่อน โอ้ เอา มันมีหม่องสิเลือก
ว้าว คือดีใจแต่เช้าแท้เนาะพี่น้อง
ครับ เปิดคลิปมาก็มาเลยเนาะแม่น้องขวัญ ครับ
โอ้ เพิ่น
แม่นเพิ่นกำลังขึ้นแม่น้องขวัญ
อ้อมโพนอยู่นี่
แต่ไข่บ่ทันใหญ่เนาะแม่น้องขวัญ โอ้ แต่ทางเทิงไข่ใหญ่อยู่ แต่ละอีกไข่หนึ่งนะครับ ขาวเลย ไข่สวยๆ งามๆ โอ้ย แม่ปิดไว้แน่แม่น้องขวัญให้มันขึ้น
โอ้ย เป็นนี่ขี้ดินเหนียวเนาะพี่น้อง
มาตื่นเต้นแต่เช้าแต่เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่เอาแม่น้องขวัญอยู่รอขานี่ เห็นบ่นี่ เอากิม เอาไข่น้อย เออ เอาไข่น้อยพี่ โอ้ เอาไว้ซะแม่น้องขวัญก็บ่ทันใหญ่อยู่
โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นแล้ว เอาปิดซะซั่น ไข่นี่เอาไว้ เอามา เอามา เอามานะพี่ อ่ะ เปิดให้นี่จะน้อยบ่นี่ โอ้ย กลางเดือนเลยพี่น้อง
เอ้ย ขนาดเพิ่นเป็นจูมเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็สิมา
เห็ดระโงกรอบใหม่เด้อพี่น้องครับ
ไม่ได้ตะไคร่เนาะ
แม่นครับ เห็ดระโงกขาวครับผม อยากไข่แม่นกัน
อุ้ย สองไข่หนึ่งเพิ่งพ่นเป็นพี่น้อง
ครับ อีกหมู่หนึ่งเทิงโพนพี่น้อง เนี่ย โอ้ เห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง มา เอาต่อ โอ้ สวยๆ งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ ดอกมันขาวงามเนาะแม่ขวัญ ครับ เป็นตาแกงแซ่บพี่น้อง ครับ ถ้าเห็นเพิ่นสีจังซี่มันมีขมหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> อุ้ย ขวัญพาไปเบิ่งเห็ดระโงกพี่น้อง มันกำลังเป็นไข่ เอา เก็บเลยแม่ขวัญ
โอ้ย เพิ่นกำลังสิออกกัน
สงสัยสิเป็นสัญญาณที่ดีเนาะแม่ขวัญ เห็ดระโงกกำลังสิเริ่ม
นี่ยังกินเพิ่นมั้งเนี่ย โอ้ย เห็ดไข่นี่คืออีกไข่ใหญ่
ฮอยอันนั้นแหน ฮอยนกแหน ฮอยนกยุงแหน เป็นนกยุงเด้อพี่น้องครับ เป็นมักแหน มักกันกัดเห็ดเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ เพิ่นมักกัดเห็ด
แม่น
ระโงกนะ เพิ่นย้ายอยู่เนาะ
แม่นครับ มันกำลังเริ่มพี่น้อง
อ๋อ เพิ่นกำลังสิ
แม่นครับ สัญญาณที่ดีเริ่มมาแล้วเนาะแม่น้องขวัญ
ตะไคร้เห็ดระโงกขาว
แม่นครับ เมื่อคืนฝนตกเนาะ มันรินเบิดคืนพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่เด้อพี่น้องครับ โอ้ย เพิ่นกำลังขึ้นตอนแม่น้องขวัญนั่นเด้ ดอกน้อยๆ บักหลายพี่น้อง ครับ ขาวสะอาด อีกสองครับผม
เป็นเห็ดระโงกเหลืองเด้อค่ะ
ครับ สีเหลืองไอ้ห้อยพี่น้องเอ้ยครับ ซ้อนละค่ำ ค่ำละซ้อน
เพิ่นบ่ใหญ่เท่าเห็ดระโงกขาว
แม่นครับ กำลังแกง
โอ้ย ก่อน
อ๋อ อีกดอกหนึ่งครับผม
โอ้ อันนี้ออกจากไข่แล้วเด้อค่ะ
ดอกนี้
ดอกละโล
แกงเต็มหม้อเลยพี่น้อง จูมใหญ่คักอีหลีนะ เออ
ค่ะ
เอาอีกไข่หนึ่งครับผม โอ้ เป็นหมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง ว่าหันเพิ่นขึ้นเป็นจูมเนาะนะจ๊ะ เจ้าดอกนี้มันขึ้น เขาก็เป็นไข่
เพิ่นอยากเป็นไหน
เอา เอาอีกสามดอกครับผม จูมๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย ครับ แดดส่องเลยแม่น้องขวัญ
<laughs> อูรูเนาะ
ครับ งามอีหลีครับ เอา แดดกำลังเริ่มออกแม่น้องขวัญครับ ลุยต่อครับ เอา <laughs> เฮ้ย เราเว้ย ว่ามันมีสองนะแม่ครับ เออ เห็นดอกเดียวเนาะ ครับ เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้องครับ มีรสชาติหวานเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับ
หวานแซ่บ
แม่นนะคะ ครับ หวานแซ่บครับ ผู้ใดบ่แซ่บไปเช็คร่างกายใหม่เด้อพี่น้อง
<laughs> เสียง
ดอกคือเป็นตาฮักเลย
จ้ะ เสียงคนย่าง
แม่นครับ เห็ดผึ้งเหลืองเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งทองคำเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับ มันกำลังงามเลย ครับผม โอ้ เหลืองอร่าม แดดแน่เด้อพี่น้อง มองเห็นบ่เนาะ ครับผม
มันเป็นโขดหิน
โอ้
ที่แท้มันฝังหมก
ครับ โอ้ งามเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับ ผู้ใดมาสร้างย่างไก่เฮ็ดแต่อยู่ข้างทางนี่
มาเอาหม่องเก่าแล้วนะ
นี่ครับ หม่องเก่า มา ไข่หนึ่งครับผม สวยๆ งามๆ ครับผม สามดอกนี้พอแกงเลยพี่น้อง
ดอกเพิ่นก็เป็นเปื่อยๆ เนาะ
มดจ๋อเพิ่น ฮะ ถ้ามดยังมักเนาะ คนบ่มักสิเหลือเตะเนาะแม่น้องขวัญ ไปครับ เอาอีกสองครับผม โอ้ ไข่มันคือมาใหญ่คักแท้แม่น้องขวัญ
ไข่เพิ่น เอ้า ไข่หนึ่ง
มีน้องพร้อม
นี่บ่เอาเด้อ
ปิดไว้แม่น้องขวัญ โอ้ เพิ่นไข่หนึ่งข้างในเพิ่นแม่น้องขวัญ แนมเข้าไปขาว
อยู่ไสอ่ะ
ฮะ อันนี้เปิดเบิ่งข้างในมันมีบ่แถวนี้ บ่แม่น พุ่น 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 ทางพุ่น ทางพุ่น ไป เอาพี่ บูเลยพี่น้อง เนี่ย เฮ้ย ขี้ลม โอ้ เปล่าแฮง
ว่าของงามไหม
โอ้ เห็ดระโงกขาวไข่บักใหญ่พี่น้อง
เอ้ย ไข่เพิ่นแม่
มันไปแม่น้องขวัญมีอีกบ่ หาเบิ่งโพนนี่ล่ะ อีกดอกหนึ่งครับผม อู้ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักอีหลีดอกนี้
ป๊าด คันไข่นี่
แม่น
ว้าย ปานไข่เป็ดเหรอไอ้
<laughs> สะออนเห็ดระโงกนี่จะดอกใหญ่ เอาเห็ดผึ้งนกยูงครับผม โอ้ งาม
ขาเพิ่น
ปาดขาเล่นนะผม เอ้า ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม สี่ดอกงามๆ พี่น้อง ครับ หมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง แต่ดอกนี้มันอยู่ห่างเนาะ แม่นบ่ ครับ ผึ้งสาด เอาอีกสองครับผม นี่เหลือบเห็นพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เอาอีกไข่หนึ่งครับผม อยู่นำกัน แม่นบ่ล่ะแม่ คือเป็นน้องแมงแม่นบ่
มันเป็นแบบนี้
จังหวะตัว โอ้ย บ่ได้ซ้ำ ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดผึ้งสาดเด้อพี่น้อง เอ้า มากวน
ขาเพิ่น
ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอก เอาขาเพิ่นมากวนเนาะแม่นบ่ ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับผม ดอกนี้นะ กำลังเกิดเนาะแม่นบ่
จ้ะ
ดอกบ่ทันใหญ่พี่น้อง อุ้ย ข้างหลัง หมด ข้างล่างดอกนึงครับผม ดอกนี้บานนะ ดอกเป็นไง เอา อีกสองครับผม เห็ดระโงกขาวเด้อพี่น้อง
ดอกนี้
เนี่ย อวบคักอีหลี แกงคือสิหวานเด้
สองดอกอยู่กลางทาง
ดอกข้างทางนี่แหละพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปเอาไกลดอก เอาอีกสองครับผม เห็ดผึ้งสาดเด้อ กำลังบาน
ขาเพิ่นก็สิ
ปูๆ เนี่ย
จ้ะ
เอาอีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดระโงกขาว งามเลยพี่น้อง แต่ว่ามันจูมใหญ่อีหลีเนาะแม่นบ่
จ้ะ
อืด
โอ้ย เห็ดผึ้งนกยูง
ดอกกำลังแกงพี่น้อง ขาเหลืองๆ แดงๆ เนาะ
จ้ะ
ครับ อวบๆ พี่น้อง อ๋อ ดอกนี้เต็มจอเลยพี่น้อง
ดอกนี้ดอกใหญ่เนาะ
งาม สองดอกได้ไหมขวัญ ถ้าดอกนั้นสิได้บ่
อิหยังกินเพิ่นเนาะ เพิ่นแมง
ปวกกินเพิ่นบ่ หมดจอพี่น้อง โอ้ จะว่าสิแซ่บบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แต่หมดยังจอเนาะ เอาอีกดอกหนึ่งครับผม
ติดไปไหม
โอ้ เชื้อเพิ่นอยู่ข้างล่างหลายเด้อแม่ขวัญ จ้ะ ติดไว้นี่เด้อ อ่ะ ดอกหนึ่งน้อยพี่น้อง ทางพี่กำลังขึ้นใหม่ครับ จุ่ม
ๆ จุ่มจังสิทำนี่อันแซ่บ
แกงหวานๆ เด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับผม
ตัดเอาเนาะ
ดอกหนึ่งครับผม เอ้า หมู่เดียวกันตัวนั้นครับ จ้ะ อันนี้เพิ่นอยู่ห่าง ดอกงาม เอา แม่น้องขวัญพ้อเห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้งหยังแม่น้องขวัญ
เห็ดผึ้งหยังล่ะ
เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ครับนี่ ครับผม อีกหมู่หนึ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย ตาสะออนเนาะ ครับ
นี่ก็แซ่บคือกัน
เนียนหวานคือกันพี่น้อง
จ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้บ่ เอา ดอกน้อย เอ้า ดอกหลุดออกจากกันแล้ว
หัวออกแล้ว
เอ้า พี่น้องเลยเบิ่ง โอ้ แต่เสียดายเนาะแม่น้องขวัญ ขากองกันเลยพี่น้อง
ปาด หลายอยู่เด้อ้าย
ห้อยนกยูงกินต่อ
นั่นแหละพี่
แม่นครับ
พุ่น เบิ่งพี่
โอ้ แต่เสียดายเนาะ
พี่ก็สองเด้ คันได้
นกยูงกัดพี่น้อง
พี่ พี่
อ้าว ยังเหลืออยู่เต็มแม่น้องขวัญ โอ้ ไข่บักใหญ่พี่น้อง
อันนี้เพิ่นบังใบไม้
แม่นครับ จังซั่นมันเรียบร้อย
นี่เบิ่งไข่
นั่นดิ สองไข่ ไข่บักใหญ่ โอ้ คันนกยูงบ่กัดนี่เนาะแม่ขวัญ
แต่เสียดายเนาะ
โอ้ย หมู่นี่นี่เต็มตาเลยล่ะ มึงตะไคร้ก็ฮู้แล้วนะ ใหญ่ เห็ดผึ้งทองคำครับผม อวบๆเลยพี่น้อง
โอ้ ขาเพิ่นนะจ๊ะ เอาแต่ผึ้งเหลืองเนาะ
แม่นครับ เอาแต่ของหวาน อีกสองดอกครับ อู้ สามแม่น้องขวัญ จ้ะ เอา งามเลยพี่น้อง สีเพิ่นสวยๆเนาะแม่น้องขวัญ เห็ดผึ้งอันนี้เนาะ ครับ
เบิ่งด่างเพิ่นนะคะ
แม่นครับ ได้แกงแซ่บ เป็นตาหวาน เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ครับผม อู้ ขางามคือเก่า
ขาเพิ่นจ้ะ
เนี่ย
โอ้ เพิ่นคือขิงเถอะ
ระโงกขาวเด้อพี่น้องครับ ตอนนั้นเอาใจอยู่เต็มนะขวัญ
จ้ะ เก็บเติมกันไปล่ะค่ะ
แม่นครับ พอได้แกงเด้อพี่น้องครับ ครับ เห็ดผึ้งข้าวเด้อพี่น้องครับ เห็ดผึ้งข้าวหวาน
เห็ดผึ้งข้าวใหญ่
แม่นครับ เห็ดผึ้งข้าวใหญ่พี่น้อง
อุ้ย ดอก
แม่น ขาตะปุ
ก็เกิดหลายมื้อแม่นะ
แม่นครับ อีกดอกหนึ่ง แม่น้องขวัญเนี่ย เอาไปเลย
หลายมื้อเด้อ แม่น
แม่น อู้ สองดอกต้นแม่น้องขวัญน่ะ เอา งามอยู่ อู้ ขาขึ้น เอา อีกสองครับผม เป็นหมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง อู้ สองขาเนาะแม่น้องขวัญ งามครับ เนาะ แดดบดแล้วพี่น้อง ครับ ครับ เห็ดผึ้งทองคำเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็มีรสชาติหวานเหมือนกันพี่น้อง
แม่เพิ่นเกิดอยู่ดินแดง เพิ่นก็เลยเป็นดอกเป็นดอกนี้
เน้นของหวานมัน
ดอกหนึ่ง
เอา
ยังกัดเพิ่นบ่
โอ้ เหลือแต่ขาพี่น้อง มา ตามมาพี่น้องพี่ เห็นเห็ดระโงกสองดอกอยู่ทางนี้ เห็ดระโงกเหลือง อู้
สีแดงใส่กับดินได้น่ะ
แต่ฝนห้ามบ่แม่นฝนคือครึ้มเนาะ
ย่านอยู่
สีสวย
นี่เพิ่นเอาหยังตั้งดินนั่นนี่
<laughs> ต้องมองอยู่เนาะ แม่นไป เอา ผมขับเนี้ยมันเป็นเห็นอีกอยู่เด้พุ่นนี่พี่น้องพุ่น พุ่น เห็นบ่ เห็ดผึ้งเขาไงพี่น้อง ไป อีกสองดอกครับผม ตามนะ สองดอกจุ่มๆเลยพี่น้อง เอา
เอา หัวหลุดละ
เอา แยกกินส่วนอีกแล้ว
มันแซ่บ
เอาพี่น้อง มัน สีสัน เอาครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ รุ่นใหญ่
ดอกใหญ่เลยจ้ะ
มันยังเห็นแน่เนาะ ปื๊ดค่ะ
โอ้ ดอกดีๆอยู่เด้อล่ะ
นี่ครับ อ่ะ อีกดอกหนึ่งครับผม มันมาเกิดเป็นหมู่เนาะแม่น้องขวัญ จ้ะ มองมาสองสามดอก ขาใหญ่ๆ โอ้ ดอกนี้สดคักเนาะแม่น้องขวัญ
ป๊าด ดอกใหญ่คักเนาะอ้าย
เห็ดผึ้งเขาหาฝนเด้อพี่น้อง ดอกนั้นคุณน้องขวัญ เอา อีกสามครับผม อีกดอกหนึ่งนกยูงแหนแล้วพี่น้อง
แต่เสียดายเนาะ
แม่นครับ ดอกมันตูม เหลือแต่ไข่เนาะ ไข่กระตูมหน่อย
ไข่มันกินบ่ได้ มันอยู่ลึก
เพิ่นบ่เห็น <laughs> อู้ แต่ไข่ใหญ่เนาะแม่ขวัญ
จ้ะ อู้ ไข่แม่
ไข่ ว้าว แดดกระส่องพี่น้องเอ้ย จ้ะ เอ้า แต่ไข่แม่ขวัญ
มีไข่ที่สี่
โอ้ ไข่ที่สี่อยู่นำกันพี่น้อง เปิดขึ้นยังเห็น กำลังสิย่างหนีแล้ว ไข่เพิ่นงามๆ มันไปบัดนี้ หมดแล้ว
เดี๋ยวหาอีกก่อน ไป
ครับ ตอนนี้ก็ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องครับ บรรยากาศเก่าๆ มาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิฮ่ำ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นเห็ดระโงกรอบใหม่เด้อพี่น้องครับ ออก แม่นหลายตะไคร่เนาะแม่น้องขวัญ ครับ ทรงผมมุ่นๆ แน่พี่น้อง ฮ้อนคัก <laughs> มื้อนี้เอาหลาย สิมันเอาฝนหรือเอาเห็ดระโงกบ่พี่น้อง รอบต่อไปเนาะครับ จ้า จังใดก็มาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องครับ ก็ถือว่าหมานคือเก่า
เห็ดระโงกขาวเนาะ
แม่นครับ มา
เห็ดระโงกเหลืองก็บ่หลาย
นะครับ ผลงานของเราวันนี้เด้อพี่น้องครับ
กับเห็ดผึ้งเด้อค่ะ เห็ดผึ้งก็กำลังสิออกนะ
เกือบเต็มตาพี่น้อง แต่ว่าตาหน่วยนี่ใหญ่เด้อพี่น้อง ขนาดเป็นไข่เนาะแม่น้องขวัญ มื้อนี้ไข่หลายพี่น้อง
ไข่หลาย
แม่นครับ โอ้ ขาวเต็มตาเลยพี่น้อง จ้ะ ครับ ดอกกำลังแกง ครับ ดอกหวานๆ เด้อพี่น้อง แกงหวานๆ คันผู้ใดกินแล้วบ่หวานบ่แซ่บเนี่ย เช็คร่างกายใหม่เด้อพี่น้อง ครับ ครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ กลับบ้านนำกันพี่น้องบัดนี้ ไป แม่น้องขวัญเฮา หิวข้าวแล้ว